สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนคือเก่าเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็มาพบพ้อบ่าวพอดบ่าวอีสานสัมมะปิอีกเช่นเคยนะครับเนาะมื้อนี้ก็สิพามากินสัมมะปิอิหยังติดตามครับพี่น้อง ที่พี่น้องเห็นอยู่ต่อหน้านี่ก็คือไผฮู้แหน่ครับว่าคืออิหยังพลอยพลอยพี่น้อง สไบนางหรือว่าผ้าขี้ริ้วบ้านเฮานี่นะครับผมเบิ่งติล่ะครับ อันนี้ลวกสุกแล้วเด้อครับพี่น้องบ่ต้องห่วงว่าสิติดโรคติดภัยเนาะพี่น้องเนาะลวกมาสุกแล้วนะครับ อันนี้มันเป็นผืนเดียวกันเด้อพี่น้องเด้อบ่าวพอดหั่นออกให้มันเป็นสองส่วน หั่นออกเฮ็ดหยังว่าติ เพราะว่ามื้อนี้เราสิกินแบบสัมมะปิพี่น้อง กินแบบพิสดารเนาะพี่น้องเนาะ มีน้ำจิ้มสองสูตร แจ่วขี้เพี้ยแจ่วขมพี่น้อง แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดพี่น้องลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าบ่าวพอดสิกินแบบใดสิกินแบบปกติมันก็สิบ่สัมมะปิเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวพอดสิพามาเฮ็ดแบบแซ่บๆเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าคอยติดตามครับผม อันนี้ก็สิเป็นของซีฟู้ด อันนี้เป็นของแจ่วเพี้ยเนาะพี่น้องเนาะ ลองเบิ่งพี่น้อง บ่าวพอดสิยัดไส้มันเด้พี่น้อง ยัดไส้แล้วก็กินคือแฮมเบอร์เกอร์เบิ่งติ มันเป็นจั่งใดแท้ เราสิบ่เอิ้นจุเนาะพี่น้องเนาะ เราสิเอิ้น เอิ้นจั่งใดก็แล้วแต่พี่น้องสิเอิ้นก็แล้วกันเนาะ สิลองเบิ่งสองสูตร แจ่วขี้เพี้ยขมขมพี่น้อง ตักสอดใส่เลยพี่น้อง ราดเลย นี่พี่น้อง มาลองเบิ่งว่ามันสิกินได้บ่พี่น้อง <laughs> เฮ็ดสัมมะปิคือบ่าวพอดมันสิเป็นจั่งใดมันสิแซ่บบ่ ห่าแซ่บสิได้เฮ็ดกินอยู่เลยนะ บ่เป็นหยังดอก ตอนต้มนี่มันคือม่วนดีแท้ซั้นดอกหวา ก็เลยมีไอเดียขึ้นมาเนาะ ทดลองทดลองพี่น้อง เมนูทดลอง เรียกว่าสัมมะปิคือชื่อช่องนี่ก็ว่าได้ พากินไปทั่วทีปทั่วแดนเนาะพี่น้องเนาะ กบดิบก็พากินแล้ว ขอบคุณพี่น้องที่คอยเข้ามาติชม เข้ามาเบิ่งเนาะพี่น้อง อ่า ยอดวิวก็ทะลุไปสองแสนแล้วพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับผม คลิปกบคลิปเดียวพี่น้อง บ่คิดว่าบ่คิดบ่ฝันว่าพี่น้องสิอยากเบิ่งแนวนั้นเนาะพี่น้องเนาะ สัมมะปิแรง พอเราราดน้ำจิ้มใส่แล้วเพียงพอแล้วเราก็เอาผักใส่ตั่วพี่น้องบัดนี้ ผักใส่เลย ให้มันสวยงามเนาะ ผักพัน เรามีแต่ผักพัน อันนี้เราเอาพัน เอาผ้าขี้ริ้วพันผัก หอมใส่ นี่ผักขะแยะ ผักขะแยะ หูดใส่เลย หอมผักเนาะ แล้วแต่พี่น้องมักเนาะพี่น้องเนาะ ผักแพรวเราก็มี ผักแพรวหลายมื้อแล้วล่ะ ให้มีกลิ่นหอม นี่สอดใส่เข้าไป ผักชีลาวก็มีบ่ต้องห่วงพี่น้อง มีหลายอย่างหลายแนว ผักอีเลิศก็มีพี่น้อง ผักอีเลิศก็มี แต่ว่าผักอันนึงผมกินหลายเทื่อแล้วผมมักแฮง แต่ว่าผมบ่รู้จักชื่อมันนี่มันเป็นยอดอิหยังก่อพี่น้อง มันออกมันๆส้มๆจักหน่อยนะพี่น้องไผบอกก็คอมเมนต์มาบอกไผรู้ก็คอมเมนต์มาบอกผมหน่อยเด้อครับผมก็ ก็คือสิเป็น ยอด ทั่วไปนั่นล่ะแต่ว่าผมบ่รู้จักบ่ค่อยได้กินบ้านผมบ่ค่อยมี เอาราดน้ำจิ้มอีกจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ให้มันแซ่บๆไปเลยครับผม แฮมเบอร์เกอร์แฮมเบอร์เกอร์มันเป็นสั้นเนาะอันนี้มันเป็นม้วนๆจักสิเอิ้นจั่งใดล่ะบ่มีคนพากิน เฮ็ดกินเอาเอง ม้วนเด้อบัดครับม้วน ม้วนได้บ่ล่ะบ่าวพัด สิเป็นลักลักษณะนี้เนาะ อืม ขายให้ฝรั่งมึงเด้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยกัดดากมันก่อนก็แล้วกันพี่น้อง อืมปานซอยจุ แซ่บบ่แซ่บขึ้นอยู่กับน้ำจิ้มพี่น้อง อืมน้ำจิ้มไหลลงแล้วพี่น้อง ขอโทษขออภัยดักมันไว้ก่อน ผ้าขี้ริ้วมันจะออกจืดๆเนาะพี่น้องรสชาติเนาะ ผู้ใดบ่พอใจก็ตักใส่อีกน้ำจิ้ม แต่ว่าผมลองจิ้มเบิ่งอันซีฟู้ดมันสิแซ่บกว่า อืม บ่ต้องจุให้เสียเวลา แตงกัดใส่ ผักบ่พอเราเด็ดใส่เด้อ แต่ว่าอันนี้บ่าวพอสิบ่พันดอก จิ้มเอาก็แซ่บคือกัน ซอยจุ น้ำจิ้มซีฟู้ด ก็สิเปรียบเทียบได้กับส่ำแมงกะพรุนนะพี่น้อง แซ่บคือกัน พอยดีแฮงพี่น้อง ส่ำรังนกเลย น้ำจิ้มบ่เข้มข้นปานใดมันจืด จืดต่อจืดใส่กันบัดนี้เอาเบิ่ง ซีฟู้ดจัดจ้านกว่าพี่น้อง มื้อนี้ซีฟู้ดมาแรงกว่า ลองเบิ่งซื่อซื่อดอกพี่น้องว่ามันสิเป็นรสชาติจั่งใด แต่ว่าเอาไปเฮ็ดแนวกินแซ่บแซ่บก็คือสิแซ่บอยู่ดอก อันนี้จุมันอยากบ่แซ่บปานใดเนาะมันจืดเนาะ คือว่าอั่นผ้าขี้ริ้วมันบ่มีรสชาติหยังเลยนะครับ อืม สรุปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อั่น ผ้าขี้ริ้วนี่มันเป็น ลักษณะคล้ายๆ แมงกะพรุนนะพี่น้องเนาะ แมงกะพรุน มันพลอยแห้งเนาะพี่น้อง มัน จั่งซี้ล่ะ มันบ่เหนียวเลยเนาะพี่น้อง เอาไปทำกับข้าว เอาไปทำลาบทำต้มได้สบายเลยเนาะพี่น้อง อ่า บ่าวพอดเอามาลองเฮ็ดกินเบิ่งนะ สอดใส่ ผักแล้วก็ใส่น้ำจิ้ม อันนี้ก็มาซอยจิ้มกับมันซีฟู้ด ก็ถือว่า ไอ้สำหรับจิ้มซีฟู้ดนี่ก็โอเคพี่น้อง แต่ว่า สอดใส่อันนี้ บ่นัวปานใดเนาะ ขึ้นอยู่กับน้ำจิ้มพี่น้อง คันพี่น้องเฮ็ดน้ำจิ้มนัวอาจสิแซ่บอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ก็ลองเฮ็ดเบิ่งพี่น้อง ดัดแปลงเบิ่ง สัมมะปีส่ำนี้ก็ เอามาสู่พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เล่นๆหัวๆไปเนาะพี่น้องเนาะ ลองเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับผม เดี๋ยวไปหาแนวมาล้างปากล้างคอก่อนบัดนี้ นะครับเนาะ ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ